หากระบะเกียร์ออโต้4ประตูราคาดีไว้ใช้งานจัดรุ่นนี้ได้คุณพี่คะฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 นะคะคันนี้ได้เป็น Nissan Navara NP 300 นะคะ 2.5 EL กล้อง 360 องศารอบคันนะคะเป็นเกียร์ออโต้4ประตูนะคะพวงมาลัย multifunction จอกลางมีมาให้ครบใครที่สนใจรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมอย่าพลาดชมรายละเอียดในคลิปเต็มคลิปนี้บอกเลยว่าราคาดีโคตรคุ้มค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะสวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันธอร์ออโต้ทุกท่านทุกคนด้วย ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถกระบะมือสองนะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้ว อยู่ที่บริษัทธอร์ออโต้สำนักงานใหญ่มีนบุรีค่ะคุณพี่ตรงข้ามบิ๊กซีสุวินทวงศ์เช่นเดิมนะคะวันนี้พบเจอกันแน่นอนว่าหนูจัดกระบะราคาดีมาให้รับชมอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ได้เป็น Nissan Navara นะคะ NP 300 2.5 EL เป็นตัว Double Cab Auto นะคะปี 2018 ค่ะคุณพี่เลขไมล์100,000 กับ 5,000 กิโล ราคาเสนอขายเพียงแค่ 479,000 เท่านั้นเลยฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะคะผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะคะสำหรับใครที่หากระบะไว้ใช้งานราคาดีๆ ไม่ข้าม 500,000 รุ่นนี้ตอบโจทย์แน่นอน ได้กล้อง 360 องศา จอกลาง เซ็นเซอร์กระยะถอยจอดพวงมาลัย multifunction นะ เดี๋ยวรายละเอียดเหลี่ยมสันคมตัวรถเดี๋ยวพาไปรับชมนะคะสำหรับใครที่หาไว้ใช้งานไม่ควรพลาดคุณพี่ อีกอย่างเลยนะคะเรามีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านเตรียมเอกสารรอได้เลย ถ้าไม่สะดวกมาเซ็นไฟแนนซ์เองนะคะมีบริการส่งรถสไลด์ให้ด้วย ตัวรถเนี่ยเดี๋ยวเราขัดล้างทำสปาให้ใหม่เนาะเนื่องจากตัวรถนะคะเข้ามาและจอดนะคะลูกค้ายังไม่ได้มีการซื้อขายต่อไปนะคะเราก็จะมีการ maintenance ให้นะคะวันขายอีกรอบหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเหลี่ยมสันคมตัวรถกันนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะเดี๋ยวช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้ด้านล่าง สามารถทักไลน์หรือว่าโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ตัวนี้ไฟหน้าเขาจะได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะคะมีไฟ LED ไฟ daytime มาให้นะคะไฟเลี้ยวมีมาให้ครบไฟตัดหมอกคู่หน้าจัดมาให้เหมือนกันนะคะกระจังหน้าเป็นโครเมียมเต็มใบแบบนี้พร้อมกับโลโก้ Nissan ให้นะคะป้ายทะเบียนได้เลขสวยนะคุณพี่ 7กด890 ได้ป้ายนี้เลยนะคะ เอาป้ายนี้ไปใช้งานได้เลยฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 8,000 นะคะคุณพี่ซื้อสดจากไฟแนนซ์ได้เหมือนกันมีเล่มพร้อมโอนนะคะ ตัวแม็กเนี่ยจะได้เป็นแม็กอลลอยเดิมโรงงานบอดี้แก้มข้างตาไฟไม่มีแตกร้าวลายงานะคะ บอดี้แนบๆชิดๆแบบนี้เลยนะ แม็กอลลอยเดิมนะคะคุณพี่คันนี้ก็ได้ดีชเบรกมานะคะคู่หน้ายางปี 2024 นะคะ สภาพสวยดอกยางลึกๆ แน่นๆ แบบนี้เอาไปวิ่งใช้งานกันต่อได้ยาวๆนะคะโช้คอัพซุ้มล้อเดิมๆ ไม่มีร่องรอยแตกลายงานะคะไม่มีแตกรั่วซึมนะ บอดี้แก้มข้างสติกเกอร์ VGX Turbo ติดมาให้ครบนะ กระจกมองข้างได้ปรับพับไฟฟ้านะคะ ก็จะได้กล้อง 360 องศามารอบคัน มีไฟเลี้ยวมาให้ในตัว กระจกเดิมโรงงานรอบคัน มือเปิดเป็น Smart Entry Keyless นะคะ และเป็นโครเมียมแท้ 4 บาน บันไดขึ้นข้างมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะ ตัวรถเนี่ยคุณภาพดีนะคะ ถือว่าสวยเลยนะคะ ภายในนี่มาแบบเนียนกริบเลยนะ ได้เป็นแผงประตูสีดำนะคะ ตรงนี้จะเป็นผ้านะ เส้นสายเหลี่ยมลายบอดี้เดิมๆนะคะคันนี้ มาดูในส่วนของหัวน็อตซุ้มเสาบีนี่ค่ะ ไม่มีร่องรอยนะ นี่หัวน็อตคมเดิมนะคะ ไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะโดนแกะโดนเกาผิวพรรณสีสันเหลี่ยมคมมาเดิมหมดเลย ภายในนะคะเดี๋ยวมีการขัดทำสปาให้เนาะเนื่องจากเป็นเบาะผ้าแบบกำมะหยี่นะคะ เวลาที่โดนอะไรเนี่ยอันนี้อาจจะเปื้อนง่ายนิดนึงเดี๋ยวเราขัดซักเบาะให้นะคะได้เป็นเบาะผ้านะคุณพี่ หลังคาด้านบนยังสะอาดสะอ้านนะคะ ไม่มีร่องรอยนะ สวยนะคะถือว่าสวยเลยคันนี้จอกลางมีมาให้เกียร์ออโต้นะคะ เหลี่ยมสันคมบอดี้ตัวรถเนี่ยเดี๋ยวให้เดิมๆไปแบบนี้ และเดี๋ยวร้านทำสปาให้ไม่ต้องห่วงนะคะ เพราะว่าเราขายรถ maintenance ให้นะคะคุณพี่ไม่ได้ขายตามสภาพนะ แต่คันนี้นะคะเพิ่งเข้ามาไม่นานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตัวรถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดทั่วคันนะ ด้านหลังตอนที่ 2 ก็สภาพสวยนะคะ ตัวเบาะเนี่ยเนื่องจากเป็นกำมะหยี่เนาะมันจะมีร่องรอยนะคะเวลาเรานั่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาลูดเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ แต่จริงๆเบาะไม่ได้สกปรกไม่ได้แตกลายงาไม่ได้ขาดนะคะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตทุกอย่างเดิมหมดเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้น การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้เหมือนกันนะคะคันนี้ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์มีเล่มพร้อมโอนนะคะคุณพี่มาจัดได้นะคะคันนี้ก็จะฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทนะคะ นี่เป็นแคปคาริเบอร์นะคะคันนี้ สวยมากด้านหลังนะคะ มาเช็คหัวน็อตกันนะคะ หัวน็อตเดิมแบบนี้นะคะ เป็น double cab ด้วยนะ ได้เป็น 4 ประตูนะคะ ไม่มีร่องรอยแดงสิ้นนะ เดี๋ยวเราล้างทำสปาให้นะคะ กระจกเดิมนะคะ ด้านหลังติดในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้แล้วเรียบร้อยเป็น LED หลังคาด้านบนได้เป็น shark fin นะคะ เหลี่ยมสันคมหัวน็อตไฟท้ายไม่มีร่องรอยแดงสิ้นนะ ตัวรถเหลือเก็บทำความสะอาดเล็กน้อยเท่านั้นคุณพี่คะนี่ก็จะได้สภาพเดิมๆนะคะ ฝากระโปรงนะคะ ด้านหลังกันชนเนาะเขาเรียกว่ากันชน ด้านหลังก็มาสภาพเดิม ไฟท้ายไม่มีร่องรอยแตกลายงานะคะบอดี้แก้มข้างสวยๆแบบนี้เลยนะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่สามารถเอาไปซื้อของบรรทุกของขนหนักกับต่างจังหวัดได้สะดวกสบาย ตัวรถเนี่ยเป็นรถค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ เป็น 4 ประตู ไซส์กระบะปกติเลยคุณพี่ไม่ได้เล็กไม่ได้ใหญ่นะคะ กว่ารุ่นอื่นนะ แต่ว่าเขาแค่อาจจะราคาดีกว่ารุ่นอื่นเท่านั้น เพราะว่าหนึ่งเลยเป็นรถแบรนด์รองนะคะ ถ้ารถแบรนด์หลักเกียร์ออโต้นะ ถ้ารุ่นเนี้ยนะคะเขาจะถูกนะ ถ้าเป็นแบรนด์หลักแบรนด์รองนี่จะถูก แต่ถ้าเป็นแบรนด์หลักนี่จะแพงกว่าประมาณแสนนะคะนี่คันนี้ถ้าเปรียบเทียบกับ Toyota Revo เนาะก็จะแพงกว่าประมาณ100,000นะคะถ้าเป็น4ประตูออโต้แต่รุ่นนี้ได้แบรนด์รองไปนะคะราคาเลยจะดีหน่อยนะคะ ถ้าใครที่ไม่ได้เน้นสเปคนะหรือว่าไม่ได้เน้นในส่วนของยี่ห้อเนาะจัดรุ่นนี้ได้นะคะได้กระบะ4ประตูเหมือนกันนะ แผ่นเพจนะคะถ้าเป็น Nissan Navara เขาจะอยู่ตรงนี้นะ เลขเครื่องเลขถังต้มนะคะ เช็คตรวจสอบได้แจ้งปีผลิตชัดเจน กระจกออโต้1บาน manual 3บานเซ็นทรัลล็อกกระจกแล้วก็ปรับในส่วนของกระจกไฟฟ้ามองข้างนะคะ เปิดฝากระโปรงนะคะด้านล่างเปิดฝาถังตรงนี้นะคะ เหลี่ยมสันโคม body หัวน็อตนะคะสภาพเดิมๆเลยไม่มีร่องรอยโดนงัดโดนแงะนะคันนี้เนี่ยเหมือนเขาจะเติมลมยางไนโตรเจนตลอดนะคะเหมือนเขาจะเติมลมยางไนโตรเจนตลอดเลย สวยนะคะเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆนะคุณพี่นะเอาไปวิ่งเอาไปขับกันได้ยาวๆเลยนะคะ พวงมาลัยเนี่ยเขาจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะรับโทรสั่งการด้วยเสียงได้นะคะมี cruise control มาให้นะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนขึ้นเป็นโหมดเป็นเพลงกด back กลับกดโฮได้หมดเลย ตัวนี้จะได้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะคะเลขไมล์105,000 กิโลค่ะคุณพี่ จอกลาง touch screen นะคะคันนี้รองรับ Android Auto นะคะ Apple CarPlay เชื่อมต่อ Bluetooth USB นะคะ AUX USB มีให้ครบ Power Outlet มีมาให้ Air ก็จะเป็น Air Auto มีลมเย็นลมร้อนให้นะคะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะ คันนี้หนูบอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะ มี HDMI ให้นะคะ เกียร์อัตโนมัติมาพร้อมกับ Shift Lock ให้นะคะคันนี้ คอนโซลกลางนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง ตำแหน่งของเบรกมือก็จะอยู่ตรงนี้ แล้วก็ที่พักแขนกั้นกลางนะคะ มีมาให้ คันนี้เนาะก็จะได้กระจกปรับ กระจกนะคะ ที่เป็นกระจกตัดแสงออโต้ด้านหลังนะคะ ช่องเก็บของเก็บสัมภาระมีมาให้ครบนะคะคันนี้ ที่บังแดดมีกระจกมาให้มีไฟสองหน้า สวยนะคะ ถือว่าได้มาแบบเนียนๆแบบนี้เลยนะ เป็นรุ่นหนึ่งนะคะที่น่าใช้งานนะถ้าตัวกระบะนะคะแอร์แบ็กคู่หน้าทุกอย่างมีมาให้ครบนะคุณพี่ และอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ เรามีการตรวจเช็คสภาพให้ 274 จุดก่อนจัดไฟแนนซ์นะคะ และที่สำคัญนะ เราดูแลตัวรถโครงสร้างเดิมให้ทุกจุด ถ้ามีพลิกคว่ำชนหนักตกน้ำกลับสีนะคะนำรถมาคืนเราได้เลยนะ เรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนทุกบาททุกสตางค์นะคะคุณพี่ คันนี้ก็จะได้สภาพเดิมๆสวยๆนะ เดี๋ยวรถต้องมีการล้าง maintenance ทำสปาอีกรอบนะคะ เช็คในส่วนของ กระดูกงูนะคะนี่ สปอตเมดอาร์โครงสร้างตัวรถเดิมๆนะ พี่ๆไม่ต้องห่วงนะว่ารถจะมีชนหนักพลิกคว่ำมานะคะ เรามีการตรวจเช็ครถให้ 274 จุดก่อนจัดไฟแนนซ์นะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะว่ารถที่พี่ๆซื้อจากพวกเราไปนะคะ จะเป็นสภาพเดิมโรงงานทั้งหมดไม่มีพลิกคว่ำตีลังกา ถ้ามีนะนำรถมาคืนเราได้เลยนะคะ ยินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์นะคะ สำหรับใครนะคะที่หากระบะไว้ใช้งานเนาะอยากได้ Nissan Navara หรือว่าอยากได้รุ่นอื่นๆ ก็สามารถทักสอบถามรายละเอียดตัวรถได้นะคะเบื้องต้นมันฟรีดาวน์จัดเต็มได้ทุกคันขอแค่ลูกค้าประวัติเครดิตดีหรือไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะโดยเฉพาะรุ่นที่เป็นแบรนด์หลักเนี่ยนะจัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถ0บาทได้เลยนะคะสำหรับใครที่เป็นสาวก Nissan คันนี้ไม่ควรพลาดได้ 4 ประตูนะคะได้เป็นตัว NP 300นะคะราคา 479,000 ปี 2018 เลขไมล์ 105,000 กิโลนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลยนะรุ่นนี้บอกเลยว่าเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆนะคะใครที่หาไปใช้งานไม่ควรพลาดนะคะโทรเข้ามาสอบถามทักเข้ามาสอบถามกันได้นะคะหา 4 ประตูเกียร์ออโต้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอน ใครที่อยู่ต่างจังหวัดใกล้ไกลนะคะไม่สะดวกเข้ามาดูรถได้ด้วยตัวเองนะ พี่ๆโทรหาหนู add ไลน์หาหนูช่องทางด้านล่างโทร 0918820616 หรือว่าจะเป็นไลน์ AUN19Z ติดต่อสอบถามได้นะคะอยากให้ไปวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้บอกได้เลย หรือว่าซื้อรถแล้วไม่สะดวกมารับเองนะคะอยากให้พวกเราไปส่งสไลด์ให้บอกได้เหมือนกันนะ ได้เลยนะคะคือฟรีดาวน์ออกรถแค่0บาทคุณพี่จัดรุ่นนี้ได้นะคะเป็นกระบะที่น่าใช้งานอีกหนึ่งคันได้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะออปชั่นให้มาครบจัดเต็มป้ายทะเบียนสวยๆนะคะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้สำหรับใครที่สนใจเนาะทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมได้เลยนะคะ วันนี้น้องอนันต์ทอโต้ฝากไว้ด้วยกับ Nissan Navara NP 300 คันนี้นะคะใครสนใจนะคะโทรเข้ามาได้ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวขึ้นให้ด้านล่างนะคะถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้หนูต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะพี่ๆนะคะถ้าใครสนใจรีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะคะราคาแบบนี้ไม่ควรพลาดแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะพี่ๆสวัสดีค่ะ